เดินป่ากางร่มกูอย่างชอบเลย นี่แหละ ถึงแล้ว ที่เขาบอกว่าของจริงต่อจากนี้ ซำกกโดน ตรงนี้มีความแบบว่า เหมือนเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่หรืออะไรสักอย่าง ต่อไปก็ซ้ำแค่ อีก 450 เมตร แต่ก่อนจะไปถึงนั่นเราต้องผ่านนี่ไปให้ได้ก่อน พอเราเริ่มเดินออกมาจากซำกกโดนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นป่าแล้ว ทางมันจะเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆฮะ ครั้งแรกมาตอนปีไหนครับ
ปีแล้ว
โอ้ปีต่อปีเลยอะ
ข้างบนสวยไหมครับ
สวยธรรมชาติสวย
ไปเก็บหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ไปทุก ผา
มาจากจังหวัดอะไรนะครับ
กรุงเทพครับ
เอ้ามาที่เดียวกันเลย คือจริงๆนะมันไม่ใช่ซำกกโดนที่โหด แต่มันคือต่อจากซำแค่นี่ตอนนี้เราถึงแล้ว เรามาถึงที่แบบว่า หลายๆคนก็บอกว่านี่คือของจริงแล้ว ของจริงภูกระดึง ชันมากครับก็คือจะเดินขึ้นไปอย่างนั้นเลย